สวัสดีครับ God Rifle นะครับจากชุมนุมคนดนตรีนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับว่าสมัครงาน ASEX เนี่ยสมัครได้แบบไหนบ้างนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็คือสมัครได้โดยตรงที่ชุมนุมของเราเลยนะครับ ก็คือมาขอใบสมัครได้เลยนะครับ ก็จะได้ใบสมัครหน้าตาแบบนี้ งาน ASEX Acoustic Award นะครับที่ต้องเตรียมมาก็คือสำเนาบัตรนักศึกษา หรือสำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรนักเรียนก็ได้นะครับ ของทุกคนในวงเลยนะครับ แล้วก็ค่าสมัครเนี่ยตกวงละ สองร้อย บาท จากนั้นก็มากรอกรายละเอียด ในใบสมัครแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ พอส่งเสร็จเนี่ยก็จะได้โค้ดกลับไปนะครับ โค้ดนี้เอาไปทำอะไรนะครับ โค้ดนี้จะเอาไปต่อท้ายคลิปที่ cover ลง YouTube นะครับผม นี่เป็นช่องทางแรกครับ ครับสำหรับคนที่ไม่สามารถเดินทางโดยตรงมาที่ชุมนุมของเราได้นะครับ เราก็เปิดช่องทางการสมัครแบบที่สองนะครับ ก็คือช่องทางออนไลน์นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ Facebook slash ASEXKMIL นะครับ จะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงนั้นนะครับ พอดาวน์โหลดเอกสารเสร็จนะครับ ก็จะเหลือช่องทางการจ่ายเงินนะครับ ก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามที่เพจได้เลยนะครับ หรือสามารถโทรไปติดต่อได้ที่เบอร์ที่ลงไว้ในใบสมัครครับผมครับสำหรับพิกัดของชุมนุมเรานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมนะครับ ว่าจะเดินทางไปที่ชุมนุมได้อย่างไรนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยครับเริ่มแรกนะครับเราก็เดินจากประตูคณะวิทยาศาสตร์ติดกับทางรถไฟนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาทางโรงอาหารนะครับ หรือจะไปทางกรงเหลืองก็ได้นะฮะสำหรับใครที่เดินเลยโรงอาหารมานะครับ ก็จะลอดกรงเหลืองตรงนี้เข้ามาได้นะครับก็พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เดินตรงมาทางด้านนี้อีกเล็กน้อยนะครับ ขวามือก็จะเป็นชุมนุมของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ